สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่1991 ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงวันเกิดทั้ง 7 วัน เป็นการดูดวงทั่วไปแบบรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 ซึ่งเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย เป็นแบบสไตล์ของแนนเองให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละวันเกิดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า มาดูซินะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ The Tower Judgment Eight of Swords สามเหรียญนะคะ 6ถ้วย Queen of Pentacles แล้วก็10ดาบนะคะนะ เอาล่ะนะนั่นก็เห็นพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์เรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างอารมณ์ไม่คงที่นะหงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็มีความเครียดเข้ามานะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะมีปัญหากับคนรอบข้างได้นะ เพราะด้วยอารมณ์คุณนะคะ หรือว่าความที่คุณเครียดกดดันนะเพราะฉะนั้นก็ให้คุณเนี่ยนะมีความรอบคอบนะคะ ให้ใจเย็นนะ รับรองว่าคุณจะผ่านปัญหาต่างๆไปได้แน่นอนนะคะนะ แล้วก็คำพูดนะคะของคุณเนี่ยนะในเดือนนี้มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณพูดดีนะก็จะนำความดีนำสิ่งดีเข้ามานะ แต่ถ้าหากคุณพูดแรงพูดตรงพูดไม่ดีนะก็จะนำสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นกันนะ ก็คล้ายๆนะเป็นดาบสองคมนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้คำพูดของคุณเนี่ยให้ถูกวิธีแล้วก็ถูกต้อง รับรองว่านะคุณจะปังเพราะคำพูดแน่นอนนะคะนะ แล้วก็คนไหนนะที่ นะมีความรักนะก็นะระวังคนรักเก่าจะเวียนกลับมาหรือว่าสิ่งเก่าๆปัญหาเดิมๆเรื่องราวเก่าๆเนี่ยจะเวียนกลับมาให้คุณปวดหัวอีกครั้งหนึ่งนะคะนะแล้วก็นะเดือนนี้นะคุณจะมีนารีอุปถัมภ์นะทางด้านการเงินนะอาจจะเป็นทั้งคนรักนะหรือครอบครัวหรือว่านะคนที่แบบทำงานร่วมกับคุณก็ได้นะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ที่เป็นเพศหญิงนะไม่ว่านะจะเป็นใครก็ตามที่เป็นเพศหญิงนะจะอุปถัมภ์คุณทางด้านการเงินนะเดือนนี้นะคุณจะไม่ติดขัดทางด้านการเงินนะคะแต่ว่าให้ระวังนะในเรื่องของอารมณ์นะแล้วก็ความหงุดหงิดง่ายหรือว่าการใช้คำพูดกระโชกโฮกฮากหรือว่าพูดอะไรที่แบบแรงนะก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็กรณีที่2ก็คือนะสิ่งเก่าๆปัญหาเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะจะกลับมาทำให้คุณปวดหัวปวดใจอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยนะใช้ชีวิตอย่าประมาทให้มีความรอบคอบมากๆนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยนะแบบผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้แน่นอนนะคะนะแล้วก็นะช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะจะมีโอกาสที่จะปวดหลังหรือว่ามีโอกาสที่จะแบบ ป่วยนะระบบทางเดินหายใจก็ได้หรือว่าภูมิแพ้ก็ได้นะคะหรือว่านะอาจจะเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนของหัวใจก็ได้ก็ต้องระวังด้วยนะคะนะ ถ้าหากคุณดูแลตัวเองดีพักผ่อนเพียงพอนะหรือว่าระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ตามมานะแต่ว่าไพ่ขึ้นเตือนเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยนะแบบดูแลตัวเองให้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะนะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการงานนะ ทางด้านการงานนะคะคุณจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาแบบกระทันหันนะหรือว่าแบบคุณไม่ได้ทันตั้งตัวนะจะมีข่าวดีเข้ามานะคนไหนที่รอคอยนะในเรื่องของงานคุณก็จะได้งานนะคนไหนที่รอคอยนะในเรื่องของการประกาศผล นะการแข่งขันหรืออะไรก็ตามนะคุณจะได้รับข่าวดีนะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยนะแบบจิตใจพองโตแล้วก็มีความเบิกบานมากขึ้นนะถือว่าเดือนนี้คุณจะได้รับข่าวดีทางด้านการงานนะไม่ว่าคุณจะรอคอยนะในเรื่องงานเกี่ยวกับอะไรก็ตามคุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นแบบไม่ได้ทันตั้งตัวนะแบบกระทันหันนั่นเองนะคะนะโอเคมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะ ทางด้านการเงินนะช่วงนี้จะมีภาระค่าใช้จ่ายเข้ามาให้คุณเครียดกังวลนะแต่นะคุณนะจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินนะก็อาจจะเป็นทั้งคนรักครอบครัวหรือว่านะนารีอุปถัมภ์ที่เป็นเพศหญิงนะที่พูดไปเบื้องต้นนะก็จะทำให้คุณเนี่ยนะไม่เครียดไม่กดดันในเรื่องของการเงินนะแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนี้นะคุณจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะแบบเร่งด่วนหรือว่ามีโอกาสที่จะต้องได้ใช้เงินก้อนใหญ่นะทำอะไรบางอย่างนะก็ให้คุณเนี่ยจัดเตรียมหรือว่าวางแผนให้ดีแล้วกันนะถ้าคุณวางแผนดีจัดเตรียมดีรับรองว่าคุณจะไม่ติดขัดทางด้านการเงินหรือว่าไม่เครียดไม่กดดันทางด้านการเงินแน่นอนนะคะนะ โอเคมาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะเดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ คนโสดนะ คนโสดนะคะช่วงนี้นะคะเนื้อหอมนะมีคนเนี่ยเข้ามาชอบคุณเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนนะหรือว่านะ คุณเนี่ยนะเหมือนแบบมีเสน่ห์มากนะก็จะมีการแย่งชิงนะแข่งขันกันเกิดขึ้นนะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของรถไฟชนกันนะคะถ้าหากคุณชอบใครนะหรือว่าเลือกใครก็ตัดสินใจไปเลยนะอย่าปล่อยให้มันคลุมเครือหรือว่าอย่าแบบทำให้เขามาตีกันเองนะเพราะจะทำให้คุณปวดหัวได้นะคะนะก็ถือว่านะแบบเสน่ห์แพรวๆมากเลยทีเดียวสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะสละโสดสูงมากนะคะนะโอเคมาดูซิว่าคนมีคู่นะเป็นยังไงนะฮะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะคะนะช่วงนี้นะคะจะมีคนเข้ามาชอบคุณเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนนะหรือนะมีคนเนี่ยนะแบบเข้ามานะแบบแอบชื่นชมนะหรือว่าแอบชอบคุณนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่านะคนรักของคุณเนี่ยนะเขาก็จับตามองคุณอยู่ไม่คลาดสายตานะถ้าคุณทำอะไรที่แบบผิดหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะไม่ถูกทำนองคองธรรมเนี่ยรับรองว่าคุณโดนจัดเต็มแน่นอนนะฮะ เพราะว่านะคนที่เข้ามาเนี่ยนะค่อนข้างที่จะออกตัวแรงหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในความลับของคุณนะก็ให้ระวังด้วยนะคะนะเพราะว่าคนนี้มีโอกาสที่จะมาทำให้ชีวิตครอบครัวคุณเนี่ยปั่นป่วนหรือว่าเครียดกังวลได้นะแต่ถ้าหากคุณเนี่ยนะมีความแข็งแรงหรือว่าชัดเจนนะคุณก็จะไม่มีปัญหากับคนรักหรือว่าคู่ของคุณแน่นอนนะคะนะ ระวังในเรื่องของมือที่3นะที่จะทำให้คุณนะเครียดหรือว่าคนรักคุณเครียดนะ มีโอกาสที่จะทะเลาะกันด้วยนะโอเค มาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านสุขภาพนะ ทางด้านสุขภาพนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะให้ระวังในเรื่อง เกี่ยวกับปวดหลังความดันนะคะหรือว่าระบบหายใจโรคหัวใจนะให้ระวังนะคะแล้วก็นะความเครียดไมเกรนนะคะอย่างที่เคยพูดไปเบื้องต้นแล้วนะคะที่แบบดูในสถานการณ์ทั่วไปนะคะก็จะมาย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยนะถ้าคุณระวังนะคุณก็จะไม่แบบป่วยง่ายหรือว่าจะไม่ทำให้คุณเนี่ยล้มหมอนนอนเสื่อนะแต่ถ้าหากคุณดูแลตัวเองไม่ดีนะก็มีโอกาสที่จะป่วยหรือว่ามีโอกาสที่จะล้มหมอนนอนเสื่อก็เป็นได้นะคะให้ระวังด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้คุณเครียดนะมีเรื่องคิดหลายอย่างแล้วก็มีอะไรกังวลเยอะนะถ้าหากคุณเนี่ยนะแบบดูแลตัวเองดีนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะโอเคมาดูซิว่าคำแนะนำเป็นยังไงบ้าง นะ คำแนะนำนะคะ คำแนะนำนะคะให้ระวังนะคะคนที่3ที่4นะเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคู่ของคุณหรือนะคนที่3ที่4นี่แหละนะอาจจะนำเรื่องราวเดือดร้อนมาให้คุณแก้ไขปัญหาหรือว่ามาทำให้คุณปวดหัวปวดใจนะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยพยายามนะแบบ แก้ไขให้ดีหรือพยายามเนี่ยอย่าให้นะคนที่3ที่4เข้ามาวุ่นวายในชีวิตคู่ของคุณหรือว่าในชีวิตคุณนะเพราะจะทำให้คุณเครียดกดดันแล้วก็กังวลใจได้นะถ้าหากคุณแก้ไขได้จัดการได้นะคุณก็จะสามารถมีชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็นะช่วงนี้คุณจะมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตให้คุณเนี่ยนะวางแผนการเงินให้ดีนะถ้าหากคุณวางแผนการเงินดีนะเดือนนี้ก็จะไม่ติดขัดทางด้านการเงินแน่นอนนะจะมีโอกาสที่จะผ่านฉลุยเลยนะคะ ก็นะคุณอาจจะได้ใช้เงินไปทำอะไรบางอย่างนะก็จะต้องเตรียมไว้หรือว่าวางแผนให้ดีแล้วกันนะถ้าหากคุณวางแผนดีนะเดือนนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะหรือเรื่องของความรักเรื่องของคนเรื่องของความเครียดหรือเรื่องของอารมณ์คุณนะคะนะเอาล่ะ จบแล้วนะสำหรับการทำนายของคนที่เกิดวันศุกร์นะประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะถ้าใครชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้นันด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้นันด้วยค่ะเพื่อนันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บ